วันนี้นะครับนะก็จะมาสอนเทคนิคการลงโฆษณา Ad Facebook ยังไงให้ได้ดักลูกค้าทุกทางนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ อ่าเวอร์ชันนี้ก็อาจจะเป็นเวอร์ชันอัปเดตเนาะหน้าตาฟังก์ชันใหม่อ่าหน้าตาอาจจะเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่ๆ เปลี่ยนวัตถุประสงค์อะไรใหม่ๆ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่ะนะครับ ก่อนอื่นก็นะครับนะเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาเลยเนาะนะครับ อาจจะเข้าตรงเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับเข้าแท็บด้านซ้ายมือก็ได้เนาะ เออ อ่านะครับ ก่อนอื่นนะครับนะเดี๋ยวต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายนะครับนะ กลุ่มเป้าหมายของทาง Facebook นะ อันนี้ผมไม่ได้กำหนดเองนะนะครับ กลุ่มเป้าหมายของ Facebook เนี่ยนะครับนะแบ่งด้วยกันออกเป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่มที่ชื่อว่า Interest นะครับ Interest เนี่ยแปลง่ายๆก็คือเพื่อนใหม่เนาะนะครับก็คือกลุ่มที่เราใช้ยิงทุกครั้งนี่แหละเวลาเราลงโฆษณานะครับนะ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับนะก็คือ Custom Audience นะครับนะหรือยิงตรงเนี้ยไปหาเพื่อนเก่านะครับนะเออนะครับ สามนะครับนะก็คือ Look Alike นะครับ Look Alike เนี่ยนะครับ ไอ้ Look Alike เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยในเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับ สินค้าบางอย่างอาจจะมีกลุ่มเป้าหมายเฉพาะบางกลุ่มเนาะ พูดง่ายๆนะครับนะ จะมาลดความเหลื่อมล้ำเรื่องกลุ่มเป้าหมายเนาะพูดง่ายๆก็คือเวลาเรายิง ad มานานแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเกิดปัญหาเรื่อง ad ตันนะครับ ad มาวิ่งไม่วิ่งต่อเนาะค่า ad ก็จะแพงครับ พูดง่ายๆเนาะเออเวลาเรา ยิง ad อย่างเช่น ลูกค้ามีร้อยคนอย่างเนี้ยนะครับกลุ่มเป้าหมายสินค้าเรามีแค่ร้อยคนอย่างเงี้ย เออเรายิงไปหาคนทั้งหมดนั้นแล้วร้อยคนนะครับ ส่วนลูกค้าเนี่ยมีสองประเภทเนาะหนึ่งลูกค้าที่เห็นเรายังซื้ออยู่สองนะครับเนี่ยซื้ออ่าซื้อแล้วแต่ยังเห็นอยู่เนาะหรือเห็นแต่ยังไม่ซื้อนะครับนะอ่ะนะครับก็ มาถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยเนาะเข้าใจกลุ่มเป้าหมายคร่าวๆก็ อ่ามาที่ตรวจการโฆษณาเสร็จนะครับนะ โดยปกติเนี่ยเพื่อนๆยิงวัตถุประสงค์อะไรกันนะครับนะเออ ส่วนหน้าตาของวัตถุประสงค์เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไป บ้างเล็กน้อยนะครับนะก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่วัดหกวัตถุประสงค์ด้วยกันนะครับนะ อ่ะนะครับเดี๋ยว อ่า มาที่ ad แบบข้อความเลยเนาะนะครับนะ ก็โดยปกติเนี่ยถ้าเรา boost post boost page เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้ยอดไลค์ยอดเมนยอดแชร์โพสต์โพสต์นั้นแล้วนะ เราก็มายิง ad แบบข้อความนะครับโดยเลือกวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมนะครับ มันจะเห็นคำว่าเหมาะสำหรับเนี่ยถ้าตรงเนี้ยขึ้นข้อความก็สามารถยิง ad แบบข้อความได้เลยนะครับกดดำเนินการต่อเลยเนาะนะครับ แล้วก็นะครับเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญนะครับ ตรงนี้ก็เปิดเป็นแบบ ซี บี โอ ได้เนาะนะครับ อ่าเอาวันละสามลงสามร้อยนะครับ ต่อวัน อ่ะถัดไปได้เลยเนาะนะครับ ทีนี้นะครับนะปลายทางก็เหมือนเดิมเนาะ อ่าวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีส่วนร่วมแบบ โพสต์นะครับนะ แล้วก็แอปรับส่งข้อความเนี่ยก็คือยิงแบบข้อความเนี่ยจะมาอยู่ตรงในชุดโฆษณาแล้วเนาะ ส่วนการ boost เพจเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆ boost เพจก่อนเนาะเออถ้ามือใหม่นะ แล้วก็ค่อยมา boost โพสต์อ่านะครับ <coughs> โอ้ยแสบคอ ถ้า boost โพสต์เสร็จแล้วนะครับนะก็ มายิงข้อความกันเลยเนาะก็คือแอปรับส่งข้อความนะครับ กลุ่มเป้าหมายแรกนะครับนะ ad เนี้ยก็จะเป็น ad เปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตั้งชื่อชุดโฆษณาก่อนเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับ ad เปิดเนี่ยผมให้เป็น ad A นะ <coughs> โอ้ย ทีนี้นะครับประเภทโฆษณาเนี่ยนะครับ ก็เป็นคลิกเพื่อส่งข้อความนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับนะ ส่วนเพจเนี่ยก็เราก็เลือกเพจอะไรไปปกติเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำ ad เปิดให้ดูก่อนนะครับ <coughs> อ่าเอาเป็น นี่ละกัน มันน่าจะทำ lookalike ได้นะครับ แล้วก็ไอความสนใจอะไรเราก็เลือกไปเนาะนะครับตำแหน่งการจัดวางก็ scope นิดหนึ่งนะครับ อ่า ad เปิดเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรมากเนาะจะทำเป็นแบบไวๆเลย ส่วนไอ้ถ้าคอนเทนต์ของเราเป็นแบบวิดีโอเนี่ยก็ติ๊ก feed วิดีโอก็ได้เนาะถ้าคอนเทนต์ของเราเป็นแบบรูปภาพเนี่ยก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ ทีนี้กดถัดไปล่างขวามือได้เลยเนาะแล้วเราก็เลือกคอนเทนต์เอาเป็น ad เปิดนะครับนะเออ เลือกคอนทงรวนคอนเทนต์เลือกโพสต์จากหน้าเพจอะไรให้เรียบร้อยเนาะเออ สมมตินะครับเรายิง อ่าข้อความไปแล้วเนาะเราก็จะได้ ad แบบข้อความมาแล้วหนึ่งตัวนะครับนะ เออเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ad ข้อความนะนะครับ ที่ราคาถูกแล้วกันนะครับ เราต้องเอา ad ข้อความ คือเราต้องเอา prototype นะครับที่ เป็น ไอที่มันถูกหน่อยที่มันดีหน่อยนะครับ วิธีการเช็คก็มาติ๊กแคมเปญตรงนี้ แล้วก็ติ๊กที่ ad ของเรานะครับ แล้วก็มาที่โฆษณาเนาะ ว่าต้นทุนต่อผลลัพธ์อะไรเราเนี่ยกี่บาทนะครับนะเออ เนี่ยต่อแอปแล้วส่งข้อความเอออันนี้น่าจะถูกเนาะก็เอาตรงเนี้ยนะครับนะ มาทำการนะนะครับนะ มาทำการไอ้นี่ต่อเลยเนาะ ถ้านะครับเราก็สามารถโคลนมาจาก ad เดิมได้เนาะแต่ที่ผมจะโคลนเนี่ย ผมจะติ๊กที่ ad เดิมนะครับ แล้วก็มาที่ชุดโฆษณาเนาะ อ่าผมให้แก้ไขชื่อตรงนี้เป็น ad A เนาะอย่างที่บอกไปนะครับ A นะครับ ทีเนี้ยพอเรายิง ad ไปแล้วนะครับ เราเห็นแล้วเออว่า โฆษณาเนี้ยค่อนข้างดีนะครับ วัตถุประสงค์ที่ผมจะสอนก็คือเราจะยิง อ่าหลายๆความสนใจไปที่โพสต์โพสต์เดียวไปที่คอนเทนต์เดียวนั่นเองนะครับ โดยมีหนึ่งแคมเปญ อ่าอาจจะมีสักสามชุดโฆษณานะครับ หรืออาจจะ มีสักสามหรือสี่นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีแค่หนึ่งโฆษณาเนาะนะครับ ทีเนี้ยนะครับเราก็กดสร้างตรงนี้เนาะกดสร้างซ้ำนะครับ เราอย่าลืมติ๊กตรงนี้ก่อนนะนะครับ แล้วเราก็กดสร้างซ้ำได้เลยเนาะ ทีนี้เราจะไปเลือกใช้กับแคมเปญต้นฉบับจำนวนที่จะสร้างซ้ำก็หนึ่งก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะทำตามได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคร่าวๆนะครับ อ่า ad B นะครับ ad ต่อมาเป็น ad B ad B เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำ custom จาก ad A กันนะครับ อ่าผมเอา B custom ไปเลยนะครับ ประเภทนะครับ ก็เอาเป็นคลิกเพื่อส่งข้อความนะครับ เหมือนเดิม ปลายทางเป็น Messenger เหมือนเดิม เลือกเพจเดิมเหมือนเดิมนะครับ เรานะครับจะมาเปลี่ยนแค่ตรงนี้นิดนึงนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ อายุเพศตำอ่าจังหวัด ดีไว้ภาษาไทยอะไรเราก็ใส่ไปเนาะผมก็คงไม่อธิบายเพิ่มแล้วนะครับ เราจะมากดสร้างตรงนี้นะครับนะ แล้วเราก็จะ มาคลิกคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ คือเราจะสร้าง custom จาก ad A นั่นเองนะครับ แล้วเราก็มาเลือกอคำว่าเพจ Facebook นะครับนะ กดถัดไปนะครับ เราก็เลือกเพจของเราให้เรียบร้อยเนาะ เลือกเป็นเพจนี้นะครับ ในส่วนของเหตุการณ์เนี่ยนะครับนะผมจะเอาเหตุการณ์ ถ้าให้แม่นๆเลยนะนะครับ ผมจะเอา เลื่อนลงมาก่อน เพื่อนๆไม่เห็น ผมจะเอาคนที่ผู้ที่มีส่วนร่วมกับโพสต์ หรือโฆษณาใดๆก็ตามนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นใครที่เคยกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์หรือกดคลิกลิงก์ที่รูปดูรูปภาพของเราเนี่ย เราจะยิง ad ตรงเนี้ยกลับไปหาเขาให้เขาเห็นซ้ำอีกทีนะครับนะ อ่าผมเอาเป็นนี่แล้วกัน กลุ่มเป้าหมายและการรักษากลุ่มเป้าหมายเนี่ยอ่าก็แล้วแต่ระยะเวลาที่เราทำการโฆษณาเนาะนะครับ ถ้าให้แม่นๆก็คือ สามสิบ วันถึง เก้าสิบ วันนั่นเองนะครับ ชื่อกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะเอา Custom Like เมน แชร์คลิกเออนะครับ แล้วเราก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายเนาะ อ่า อ่านะครับ ส่วน custom ต่อมาเนี่ยนะครับ ผมเอา custom สองตัวเลยนะเออ ก็คือคนที่ไลค์เมนแชร์คลิกนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับ เอากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเนาะกดสร้างใหม่ตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างได้จากข้างนอกแล้วข้างในก็ได้เนาะถ้าเอาเป็นข้างในเนี่ยเพื่อนๆจะไม่งงนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเพื่อนๆสร้างข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาใส่ข้างในอยู่ดีถูกไหมเออนะครับ ก็กดพี่ที่เพจ Facebook นะครับนะแล้วก็ เปลี่ยนแค่เหตุการณ์กับ การรักษากลุ่มเป้าหมายตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมเอาเหตุการณ์เป็น ผู้อ่า ผู้คนที่ส่งข้อความถึงเพจคุณก็หมายถึงคนที่เคย inbox หา Fanpage ของเรานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าสินค้าของเพื่อนๆเป็นสินค้าที่สามารถขายซ้ำๆได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำเกี่ยวกับพวกระบบตัวแทนนะ พูดง่ายๆคือระบบตัวแทนน่ะ เขาส่งข้อความ inbox เปิดบิลกับเราแล้วนะครับนะ หรือบางคน inbox แต่ยังไม่ได้ซื้ออ่ามันจะมีในกรณีนี้นะ inbox แต่ยังไม่ได้ซื้อถามไปเฉยเราก็ทำ retargeting กลับไปหาเขาโดยทำการ custom กลับไปหาเขาได้นั่นเองนะครับอ่าผมอาจจะจะเอาผู้คนที่ส่งข้อความถึงเพจคุณนะครับ ชื่อกลุ่มเป้าหมายอ่าผมจะเอาเป็น inbox อ่าสามสิบวัน custom เออ inbox สามสิบวัน custom นะครับ แล้วเราก็สร้างกลุ่มเป้าหมายเนาะคำอธิบงอธิบายไม่ต้องใส่นะครับ กดเรียบลงเรียบร้อยนะครับ อ่าจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับเราได้ ทั้งสอง ความสนใจแล้วนะครับสองกลุ่มเป้าหมายเลยเนาะกลุ่มเป้าหมายแรกจะวิ่งไปหาคนที่เคยไลค์เมนต์แชร์โพสต์ของเรานะครับกลุ่มเป้าหมายที่สองจะวิ่งไปหาคนที่ inbox หา Fanpage เรานะครับนะเออเราก็สามารถใช้ลูกเล่นได้เนาะนะครับบางคนอ่าอย่างเช่นถ้าขายพวก ระบบตัวแทนเปิดบิลครั้งเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเอาคนที่เคย inbox ก็ได้เนาะแล้วแต่ลูกเล่นของเราเนาะผมให้เป็นไอเดียละกันนะครับ เออส่วนตำแหน่งการจัดวางก็เราก็เคยเซตจาก Ad A อยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องไปยุ่งก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ อ่า รอสักครู่นิดหนึ่ง อ่าขึ้นสีเขียวแล้วเผยแพร่แล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ่ากากบาทเนาะทีนี้ต่อมานะครับนะเดี๋ยวเราจะเอา Ad B เนี่ยนะครับ มา ทำ lookalike อ่านะครับก็คือเอา custom มาทำ lookalike นะครับนะ อ่า lookalike เนี่ยมีอยู่สองรูปแบบนะครับสามารถเอามา interest มาทำ lookalike ได้แล้วก็เอา custom มาทำ lookalike ได้เนาะแต่คลิปวิดีโอ อี พี นี้จะเอา custom มาทำ lookalike นะครับ อ่ะนะครับก็เราเลือกเป็น อ่าจาก prototype นี้นะครับ B custom นะครับแล้วก็กดสร้างซ้ำอ่า จำนวนที่จะสร้างซ้ำก็หนึ่งเนาะแคมเปญต้นฉบับเหมือนเดิมนะครับกดสร้างซ้ำได้เลยผมคิดว่าเนี่ยใครดูคลิปวิดีโอ อี พี เนี้ยคือเข้าใจง่ายสุดๆอะ คือคุณทำ lookalike custom อะไรเป็นหมดอะนะครับนะ เอาเป็นชื่อ C แล้วกัน L A L อ่าป้องกันความเหลื่อมล้ำนะนะครับแต่สำหรับใครที่ ยังเพิ่งเปิดเพจใหม่ๆผมไม่แนะนำให้ยิง lookalike นะครับนะ ทีนี้นะครับนะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันจะเห็นว่าซ้ำเนาะ แล้วก็กดกากบาทตรงนี้ไปนะครับติ๊กกากบาทเลย แล้วเราก็กดสร้างใหม่เนาะ เอาเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับคือเราจะทำ lookalike นะครับ อ่าแล้วก็เลือกแหล่งที่มาที่คล้ายคลึงกันนะครับ อ่าแล้วก็มาคลิกคำว่าแหล่งที่มาอื่นนะครับ อย่างที่เราใส่ไปเนาะเมื่อกี้เราใส่ไปว่าอะไร Custom Like Ment Share Click นะครับนะเออ แล้วก็ เลือกขนาดของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยถ้าให้แม่นๆนะครับยิ่งเปอร์เซ็นต์น้อยยิ่งแม่นเนาะนะครับนะ มันจะอ้างอิงจากอ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Thailand Custom Lookalike เนี่ยก็กลุ่มเป้าหมายกว้างๆประมาณ หกแสน เก้าหมื่นสี่พัน คนนั่นเองนะครับนะ คุณก็สร้างอ่าหนึ่งไปแล้วก็ปรับเป็นสองเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนาะสร้างทีละเปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือนะครับ เราจะเอานี่ไปเลยนะครับนะถึงห้าเลยนะครับก็ได้เนาะแต่ผมเอาแค่ยกตัวอย่างแค่หนึ่งก่อนละกันเดี๋ยวเพื่อนๆงงนะครับนะ ก็ไปดูได้เนาะคลิปวิดีโอ อี พี การทำ Lookalike นะครับนะก็ได้เคยอธิบายไปเยอะแล้วนะครับนะ ทีนี้เอาเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนละกันเออ หรือเอา หนึ่งถึงสาม ก่อนให้แม่นๆเนาะ ก็สร้างกลุ่มเป้าหมายเลยนะครับ อ่า รอสักครู่ อ่ามันจะขึ้นแจ้งเตือนว่างบประมาณของคุณน้อยเกินไปนะครับ อันนี้ผมก็ไป แค่ไปปรับเปลี่ยนที่หน้าแคมเปญเนาะเดี๋ยวไป ที่หน้าแคมเปญก่อน แคมเปญแสนบ้านนะครับคุณก็แค่มาปรับเปลี่ยนงบประมาณตรงนี้นะครับนะผมเนี่ยยิงมาละร้อยเนาะ ก็อาจจะเอาเป็นสามร้อยเออน่าจะได้อยู่เนาะ สามร้อยทำ lookalike ได้ไหม lookalike เนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะอยู่นะเออนะครับ เรื่อง budget เนี่ยก็มีผลนะ <laughs> อ่านะครับ กด เอฟ ห้า นิดนึง ให้มัน reload ก่อน อ่าน่าจะได้แล้วแหละ บางทีถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนเสียงแดงก็ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะ เราลองกด เอฟ หก เอฟ ห้า อะไรให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยมันก็เผยแพร่ได้แล้วเนี่ยไม่ขึ้นอะไรแล้วเนาะ ขนาดของกลุ่มเป้าหมายน้อยกว่าพันคนนะครับ มากดเผยแพร่เลย ดูซิจะได้หรือเปล่า ถ้าขึ้นล่างขวาสีเขียวเนี่ยน่าจะได้อ่าน่าจะได้แล้วนะครับนะ เออ หรือนะครับนะเราสามารถทำ lookalike ได้สองอย่างเนาะ ผมยังอธิบายไม่ครบนะครับ ก็คือเมื่อกี้นี้เราเอา lookalike จาก อ่า Custom Like Ment Share Click เนาะแต่ทีเนี้ยเราอยากอยากจะเอา lookalike จากคนที่เคย inbox หา Fanpage เราแล้วก็มากดสร้างใหม่แล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับ แหล่งที่มาก็ เป็นแหล่งที่มาอื่นเนาะ บางคนมีพิกซงพิกเซลเนี่ยอันนี้จะแม่นนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายเนาะก็ไปดูย้อนหลังได้เนาะวิธีการพิกซงพิกเซลนะครับ นี่ inbox inbox สามสิบวัน custom เออนะครับ เลือกเป็นภูมิภาคไทยเอา หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมโอโจกดสร้างกลุ่มเป้าหมาย ได้เปล่าวะ ได้เว้ย เออ นะครับ ทีเนี้ยนะครับ เออ เราจะยิงไปหาคนเพื่อนของคน อ่า เพื่อนของเพื่อนเก่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยไลค์เมนแชร์คลิก หรือคนที่เคย inbox หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ พูดง่ายๆก็คือไปดักทุกทางเลยนะครับ ถ้าใครที่เคยแบบว่า อ่า ไลค์เมนแชร์ ad เปิดของเรา หรือส่งข้อความหา ad เปิดของเราเนี่ย ad ad เนี้ยจะทำการหลอกหลอนชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับนะ เหมือน Shopee Lazada เนาะ กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ ขึ้นสีเขียวแล้วก็โอเคนะครับนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะนะครับนะ เออ สรุปนะครับนะ เดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนนะครับ เราจะยิง ad ไปหาคนทั้งสามกลุ่มนะครับ โดยมีแคมเปญเดียว แล้วก็มีโฆษณาโฆษณาเดียวนั่นเองนะครับ อ่า สอนคำเผยแพร่ก่อน ก็อย่าลืมไปอัปเดตอัปเดตเลือกคอนทงคอนเทนต์ เออ เรียบลงเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับ เราจะมีหนึ่งแคมเปญ มีสามชุดโฆษณานะครับ แล้วก็สามชุดโฆษณาเนี้ยมีอย่างละหนึ่งนะครับนะ เออ ยิง ad ไปหาโพสต์โพสต์เดียวเลยเนาะนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าใครเคยมีปฏิสัมพันธ์กับ ad เปิดของเราเนี่ย ไม่รอดนะครับนะ จะดักทุกทางเลยเนาะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากยิง ad ไปดักลูกค้าทุกทางนะครับ แบบใยแมงมุมเลยนะ ผมจะให้ข้ออ่าอันนี้นิดหนึ่งนะครับสำหรับใครเล่นหลายแพลตฟอร์มเนี่ย แล้วคุณสายสร้างตัวตนเนี่ย เช่นคุณสร้างตัวตนใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ใน ไลน์ อง ไลน์ แอด Twitter Google Ad อะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าไปไหนเจอแต่คุณแน่ๆนะครับ อันนี้เป็นการตลาดแบบใยแมงมุมเนาะ เออ มันก็จะซับซ้อนหน่อย มันจะ advance หน่อยเนาะ เอาเป็นแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับนะอ่ะสำหรับใครที่อยากจะ payment ผมจะขึ้นช่องทางการ payment ให้นะครับนะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ กับผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ payment เข้ามานะครับ สวัสดีครับ